อะไรก็แล้วแต่นะจะมีเอกสารอยู่ ปัญหาที่มันเกิดขึ้นก็คือว่ามีเอกสารแล้วอยากจะเข้ามาทำกิน ในพื้นที่ของบรรพบุรุษนะครับแต่เข้ามาไม่ได้ ติดขัดตรงที่ว่า พื้นที่ตรงนี้มันเป็นพื้นที่ความมั่นคงนะครับตามที่ท่านทั้งหลายทราบดี นะครับหนึ่งยังไม่มีความชัดเจนในเรื่องของ แนวเขต ระหว่างประเทศ นะครับมีที่ว่าทุกท่านคงทราบประเด็นนี้อยู่แล้วนะครับก็คือว่าแนวเขตระหว่างไทยกัมพูชาตอนนี้นะครับมีการตรวจสอบแนวเขตนะครับไปหลายครั้งแต่ว่าหาข้อสรุปกันไม่ได้นะครับโดยเฉพาะหลักเขตที่ สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ในส่วนที่สอง ประเด็นที่ได้จากการสำรวจคือว่าพื้นที่ยังไม่มีความปลอดภัยเรื่องวัตถุระเบิดหรือกับระเบิดนะครับซึ่งมีการ เก็บกู้นะครับมาก่อนหน้านี้แล้วล่ะนะครับบางพื้นที่ก็มีการส่งมอบพื้นที่ ให้กับพื้นที่ดูแลเรียบร้อยแล้วบางพื้นที่ก็ยังมีการ ปักหมุดว่า มีความไม่ปลอดภัยอยู่
ที่แห่งนี้ที่เราอยู่ทุกท่านเนี่ยครับเป็นของไทยแน่นอนครับของพี่น้องประชาชนทุกคนครับ แต่ว่าในส่วนในเรื่องของการพิสูจน์ว่าเป็นของใครยังไงอันนั้นก็อยู่ในกระบวนการตามที่ท่านนายอำเภอพูดนะครับผมขอตอบคำถามนะครับตามนี้ครับ เอ่อ ประมาณสัก ปีสองหนึ่งนะครับซึ่งมีการสู้รบระหว่างแนวชายแดนนะครับในเรื่องของผู้ก่อการร้ายนะครับตอนตอนนั้นเนี่ยมีมติครม.ให้จัดตั้งหมู่บ้านกินสิบสี่ไร่นะครับซึ่งเราขอใช้เนี่ย เราไม่ขอใช้ทั้งหมดนะครับจะเห็นว่าเป็นเป็นบางพื้นที่บางพื้นที่ก็ไม่ได้ขอใช้แล้วก็เป็นที่ดินที่มีเอกสารสิทธิ์ของชาวบ้านอยู่แล้วนะครับแต่ว่า ที่ดินแปลงที่มีปัญหาดังกล่าวนะครับก็คืออยู่ที่ดินที่ อาร์ เอฟ สิบห้า คือบ้านป่าไร่นะครับณ ณ ปัจจุบันซึ่ง เมื่อปีหกสองครับเดือนกรกฎาคมเนี่ยก็คือครบกำหนดในการขอใช้พื้นที่นะครับในทางนิตินัยเนี่ยก็ถือว่า เหมือนเราไปเช่าบ้านครับเราไปเช่าบ้านเสร็จพอครบกำหนดเช่าบ้านเสร็จปุ๊บ สิทธิ์ใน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 บ้านนั้นเป็นของใครก็เป็นของเจ้าบ้านถูกต้องไหมครับก็เช่นกันเมื่อกองทัพบกขอใช้พื้นที่ทางเป็นหมู่บ้านของเสริมนะครับตรงนี้คือยืนยันว่าประชาชนได้ประโยชน์จากการใช้พื้นที่ดังกล่าวจำนวนหมื่นกว่า ครอบครัวนะครับ ต่อไปครับขอทำ เอ็ม โอ ยู ปี สี่สาม นะครับในสมัยนั้นนะครับกับทางกัมพูชานะครับแล้วก็มีการปักปันเขตแดนกันในปีสี่ สองห้าสี่เก้านะครับโดยคณะทำงานของไทยกับกัมพูชาเนี่ยร่วมกันนะครับก็ มันมีหลักเขตเอาที่เกี่ยวข้องนะครับเดี๋ยวผมถ้าถ้าไปไล่ตั้งแต่ยี่สิบแปดยันหลักเขตที่เรารับผิดชอบห้าสิบสี่เนี่ยเดี๋ยวมันจะยาวครับเอาแค่เกี่ยวข้องคือ ที่บ้านป่าไร่เราแห่งนี้นะครับก็คือหลักเขตที่สี่สิบแปดและสี่สิบเก้า สี่สิบเก้าอยู่ตรงคลองลึกครับไอ้ตรงนี้มีปัญหาครับ